มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับพี่น้อง
พายเรือหนี เขาเนี่ยพายเรือหนี
โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้ยตัวนี้โอ้ติดปากพอดีครับโอ้ยเกือบหลุด โอ้ยเกือบแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับตอนเช้าอีก มือหนึ่งครับ ตอนนี้ เฮากับทีมงานก็กำลังสิลงไปตกหมึก ที่เก่าครับ ลงแต่เช้าครับเพราะว่าตอนเช้า หมึกมันจับดี ตอนนี้เราก็กำลังแต่งเครื่อง แต่งเตรียมเรือ ต่างๆโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เช้านี้เราสิมี หมึกจับบ่ ตามไปเบิ่งโตกับผมเลยครับ แล้วไปไป เอาครับเช้านี้มาลุ้นกันอีกครับผม มือสุดท้าย ของอาทิตย์นี้ มาลุ้นกันว่าจะมีหมึกจับบ่ มาแล้วนะครับตัวแรกเช้านี้
จัดแล้วจัดแล้ว จัดแล้ว วันนี้หนึ่งร้อยไปที่
อืม อืม อู้ หลุดอ่ะไม่หาย เอ้ายังอยู่เหรอ โอ้โหเมื่อกี้แม่หลุดไหม เอ้าไปลงกับคุณน้ำบ่านะ โมเมนคันนี้กูติดรถมาอยู่แล้ว คันปลาตกปลากระบอกคัน ติดรถมาอยู่แล้วกลัวใส่ไว้ทั้งหลังคารถ สาวจะมา นั่นปลากระบอกวันนี้ไม่เห็นขึ้นเลย <laughs> มันกลัวหรือเปล่า
โอ้ยมันสิบ่ขาได้กินมันยังปลากระบอก ใส่อยู่ ใส่ซ้ำเพียงก็เลย
ใครก็พายอะนะบอกยังไง
ก็ปวดผิว รอบนึง
แต่คันคันคันล้ำเดียวน่าสิไปดีกว่านี้อยู่ไปจวดอยู่
ปวดปวดปวด
อิหยัง อิหยังก็ โทรศัพท์ยังสิลงน้ำ โอ้คลื่นแรงนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง นี่แต่พี่น้องคนไทยครับสามลำสี่ลำโอ้ย นี่แต่พี่น้องคนไทยครับผู้น่ะผู้หญิงก็มีครับ ผู้หญิงเขาเจ้าก็มักตกปลาหมึกคือกันนะครับตกเบ็ดเขาเจ้ามักตกเบ็ดเด้ผู้หญิง มาแล้วครับบ่าวอีมาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โห อ้าวโอ้ วานแมนเหรอโมแมน ผมลองเปลี่ยนสไตล์บ้างเพราะว่า ใส่ตะกั่วแบบนี้เขาจะว่ากระดองจับดีว่าซั่นว่า ผมก็เลยลอง สูตรนี้เบิ่ง คือเราเอาตะกั่ว ไว้ไกลๆกับ ตัวโย มึงอีมันคืออย่างนี้
สีเหลืองมากเลย
มันบ่มีหม้องเอาไว้แล้วมันสิบ่ได้ติมัดไว้มันข้างๆบ่ได้ติ กูสิไปขากูสิไปถือกมันหักกันนะ <laughs> อย่างนี้
เป็นอยู่คนละหม่องกับมันอยู่ไหม
อืม มาแล้วครับบ่าวอีมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับ นี่ครับตัวป่ะ อันนี้ครับนี่ครับครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นี่ครับนี่ครับ อ่า เออแดดออกมาแล้วอุ่นละ ตะกี้ ขึ้นหัวกอตากันได้
โอ้ยเมาเหมือนกันนี่
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกเอามาสองข้างเลยครับโอ้โหกระดองกระดองกระดอง โอ้นี่ครับพี่น้องเบายีได้กระดอง
โป้งเถอะวะ
เบายีได้กระดองครับอ้าวโอ้โดนปล่อยหมึกนะครับ ปล่อยหมึกสะเลย
เอาอีกไหมเบียร์
ใจมันเต้นตึกตึกตัก เอามากระชากปลากระบอก ไม่ใช่ล่ะ อ้อมไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเฝ้าเหยียบขั้นเบ็ดเจ้าอะนะ
โอ้บักเก
มาเบิ่งครับมาเบิ่งครับพี่น้อง
เอาเอาพายเรือหนีเขา เขาเนี่ยพายเรือหนี
โอ้โห เขา เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเออพี่น้องเนี่ย เขาตกปลาหมึกพร้อมเขาเอาปลากระบอกพร้อมบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหบักไงครับ
บ่เตอนั่นหรอก
โอ้มันต้องได้แหม่นั่นเห็นบ่ความพยายามอีไหน ไอ้ยักตัวบ่ นี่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 โอ้ นี่เห็นบ่
แต่ว่า
เอาสมอเขาสมอขึ้นแล้ว โอ้
เป็นน้ำเบียนน้ำ
ปลากระบอกหลายครับมันเต้นดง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 อยู่เนาะ
เปลี่ยนมันโหลดทางขวดต้องเลี้ยวเลี้ยวบักเลี้ยวเลย
เขาก็ได้ปลากระบอกน้ำตัวหนึ่งครับโอเคครับโอเค มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ
จะเพิ่มมาได้
โอ้ยตัวนี้โอ้ติดปากพอดีครับโอ้ยเกือบหลุด โอ้ยเกือบหลุดนะครับ มาเบิ้งครับโอ้โห
พอแล้ว
ติดปากพอดี
ครับกอหัว กอหัวขาเลย
โอ้โหเกาะหัวเลยครับนี่พี่น้อง โอ้โหเกาะตาเลยครับบ่เหลือเลยครับ โอเคโอเคเอาสมอขึ้นสมอขึ้นกันสมอขึ้นกัน นี
เกือบรุด่
โอ้โห ได้สองตัวแล้วครับเดี๋ยวเข้ากันโอ้ตายตาย โอ้ตาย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  ตายตาย ตายตาย โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ
สิบห้าสิบหก
รอบเช้าครับ เอามารวมกันป้าดพี่สู้ได้หลายก็กูละบางท่านี่
เจ็ดสิบแปด สิบเก้า
ปลา
มีตัวใหญ่พี่สู้ได้ตัวใหญ่
ยี่สิบ
คันเบ็ดเราแข็งเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
เออ
มันจับเลยมีแต่
สามสิบ
จับแล้ว
โอ้
โอ้ยสามสิบเสียเบียร์แล้วป่ะเนี่ย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บ่ถึงทั้งสามสิบเสียเบียร์
ยี่สิบหก
บ่ถึงหรอกสามสิบ
ยี่สิบเจ็ด
มีตัวใหญ่ได้เบิ่งดู
ยี่สิบเจ็ดตัว
พุ่นน่ะโอ้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ถือว่าประสบความสำเร็จดิ
ใส่
มันเหยียบเลย
ได้เทละสองตัวก็มีเนาะพี่สู้เนาะเอาขึ้นมาเทละสองตัวพุ่น
ยี่สิบเจ็ดตัว
เอาเดี๋ยวเขา นับ
โอ้ย
รวมกัน
กันมี
แล้วแล้ว
อันนี้ของเธอเหรอ
เออ
นี่ของบ้ามืดครับนี่บ้ามืดกับบักแฟมเดี๋ยว
ทำได้จักสิบกว่าตัวนี่แหละ
เออ เออ เดี๋ยวเขาก็ฟิตไว้ก่อนครับ
ไปย่างกินเถอะ
ตัวแม่บ่กล้าจับเลยจังสัน
เดี๋ยวค่อยนั่นกันเขาเดี๋ยวค่อยมาย่างขันอยากย่างตอนนี้
ย่างเยอะตำหูย่าง
อืมเพราะเขาต้องตำมะละกอ
สิเฮ็ดให้เฮ็ดน้อยหนึงใส่
เดี๋ยวเขาออกไป ซื้อของอีกก้อนเขาไป
ปลาได้กระบอกเลยเหรอ
ได้กระดองสองสามตัวมั้ง
นี่มีเก็บบักอีคือว่ามีแต่คากับใบบัก
ตะไคร้
ตะไคร้แม่มาบ่นติ
บ่มีบ่มี
บ่มีตะไคร้บ่ได้เอามาบ่เป็นหยังดอกบ่ใส่ก็ได้ดอกตะไคร้นั่นน่ะ
ต้มยำมันบ่ได้เข้าคือป่าหรอกวะ
บ่บ่
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่อยู่นี่ก็เลย
ดูดิ อืมตัวใหญ่ครับ
อันนี้ของไผนี่
ของมืด
เออเอานับสามโอ้สุดยอด
สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
รวมๆแล้วห้องก็สิสองร้อยอยู่มั้ง
สิบสองสิบสาม
ถึงบ่บูล่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหก
ที่เด็ดคือได้ปลากระบอกแล้ว
ผู้ใดได้ได้ว่ากระบอก
เจ็ด
อ๋อก็ให้ยีนยีนเคยวัดเนาะยีน
ตัวนี้แม่
คุณน่ะ
โอ้
เออเธอแรกก็บ่รู้ล่ะ
เก้ายี่สิบ
มันซ่าเด้มันมันมันซ่าไอ้
ยี่สิบสอง
ไอ้เบ็ดมันลงไปเบ็ดมันลงไปตำที่กิ่งป่ามันขึ้นมาสูงไง
ยี่สิบสี่
พอพอวัดเร็วๆติดเลย
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบ
ซาชิมิเดี๋ยวออกไปซื้อวาซาบิเฮา
สามสองสาม
อืมเฮ็ดถ่า
เอาซอสอันนั้นมันน้ำซอสพริก
สามหก
ซาบิยังอ๋อไอ้ที่กินกับไอ้
แดงๆ
แดงๆแดงๆอืม
ชุดจังแต่ว่ามันเป็นน้ำมันนั่น
อืมผมหูอยู่นั่น
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
โอ้ได้หลายอยู่ได้หลาย
สี่ สี่ สี่ห้า สี่หก สี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวซื้อเก่าไว้ให้เฮ็ดเบ็ดให้มัน
สี่สิบแปด
เก่าฮ้อนมันบ่
สี่สิบเก้าตัว
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ได้สี่สิบตัวอยู่โอ้
สี่สิบเก้าตัวพุ่นแล้ว
บอกก็หาของแฟมออกดิ
โอ้
สี่สิบกว่า อ่ะอันนี้เขาฟิตไว้ครับ
ใส่ไว้ก่อน
เขาถุงเขาถุงซิปแล้วก็ฟิตไว้
บ่มันดูดมือ
อ่ะเดี๋ยว
ไอ้ลูกตัวกันนึง
เบิ่งกันคร่าวๆครับท่านี้แหละ เดี๋ยว ไปซื้อของก่อน กับข้าวเที่ยงครับกับข้าวเที่ยงโอ้โหเมื่อคืนนี่เบ้าอีลงไป ไต้ปูก็ได้ได้ปูพร้อมพุ่นนะ ต้มยำรวมมิตรครับมื้อนี้ถึงปลากระบอกถึง ปลาหมึกถึงปูครับ มากับกินข้าวน้ำกันครับ กินข้าวน้ำกันนี่อันนี้ซาซิมิปลากระบอกครับนี่
พ่นๆจังหน่อยลุงเนี่ยมันสุกแล้วเด้
อืม
ทั้งใส่มันเปื่อย
ซาซิมิปลากระบอกพุ่นนะ ลองเบาอีกินให้เบิ่งเป็นไงรสชาติเนี่ย
หวานครับ
สุดยอดครับ
สดๆนะฮะ
มาครับกินข้าวกันครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันนะครับ อืมมามาครับ กินข้าวริมเลครับข้าวเที่ยงครับเที่ยงครับ ต้มยำ
โอ้สุดยอด
รวมมิตรครับมีทั้งปูทั้งปลาหมึกทั้งปลากระบอกครับโอ้โหสุดยอดครับนี่
เขาอยากเห็น
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง อืม มากินพร้อมกันครับ
จากแล้วหาเอาตัว
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวรอตำหุ้งที่ชูตำหุ้งอีกคุณนะเบิ่งมาเบิ่งครับปูบาวอีไปไต่เมื่อคืนนี้ได้เนี่ยได้มาเมื่อคืนนี้เบิ่งตะกระดองมา เห็นตะกระดองเอา คุณนะปลาหมึกโอ้โห หายใส่ได้ครับกินสดๆครับในทะเลเลยอ่าสุดยอดเลย มามาครับ
พี่เด้จานไหม
อ่ะขออนุญาตกินข้าวกันครับ กลับบ้านครับบัดนี้กลับแล้วกลับ
กลับบ้านเด้อกลับเอ้ย
บ่ ปิดได้บ่อีบ่ปิดบ่ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทั้ง
สามมือสองขึ้นครับ ได้เออได้เลย เดินทางกลับแล้วเฮาบาทนี่ มาตกหมึกไม้ซอสั้น อ่า ของเพียบเลยวันนี้ เต็มรถอาญะ
คนละมัน
เต็มรถ
เฮ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งบ้าน ผลสรุปผล ปลาหมึกเขา
นั่นยับไปเลย
กำลังจัดรถอยู่กำลังสิกลับครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับ ครับผมตอนนี้เขาก็มาถึง ห้องแล้วเนาะครับหลังจากที่เขาไปตกมือกันมาครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งผลงานครับว่าได้อีหยังเนี่ยครับ เขาสิมารังสรรค์เมนูกันมื้อแรงนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับเขาก็ได้ปูพร้อมครับเบาอีเราไป ไปไต่ย่ามมื้อคืน นี่ครับไปไต่เอาย่ามมื้อคืนไอ้ตอนใน น้ำมันลงครับตอนกลางคืนเมื่อคืนผมไฟผมเบิดผมไม่ได้ไปน้ำ เบาอีเบาอีก็ได้ปูมานำแล้วก็ นี่ก็เป็นผลงานของเขานะครับปลาหมึก ปลาหมึกที่เขาตกครับสามมือครับโอ้ ถือว่าได้ได้หลายครับ อันนี้ก็กินครึ่งแล้วครับ กินไปครึ่งนึง แล้วก็เขาก็แพ็คมาไว้ฟิตไว้แต่กินอีก อ่า แล้วนี่บ่าวแฟมกำลังล้างหอยหอยนี่ก็บ่าวอีเราไปไต่เมื่อคืนนี้คือกัน ได้หอยมาพร้อมเฮาสิมารังสรรค์เมนูกันครับผม มีหลากหลายหอยครับ หอยหวาน หอยค้างหอยนั่นนะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ครับ ไปทะเลก็ต้องได้ของทะเลมากินครับ
ผมไม่ได้ซื้อมาบ่ไอ้
โอ้จะไปซื้อที่ไหน นี่ก็เป็นหมึกกระดองเขาเตรียมไว้มาเฮ็ดซาชิมิกิน เป็นกระดองครับ ที่เขาแยกไว้ขังน้ำทะเลมาอย่างดี เอาครับเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูครับ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูแล้วจังมาเบิ่งกันครับ ดีครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอ่าอันนี้ยำปลาหมึก อันนี้ปูที่เบ้าอีไปเอามาเมื่อคืนนี้ครับกับบักหอยครับ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ยไป
ติ๊กต็อก
เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ